มาแล้วครับ รถที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ กับ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งครับ กับ Trailblazer สองจุดแปด แอล ที Auto ย้ำปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ย้ำปี สองพันสิบเจ็ด ครับ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัดสดครับ ราคานี้พูดคุยราคากันได้ ส่วนจัดไฟแนนซ์ยอดจัดนะครับ เพียงแค่ สามแสน บาทครับ ที่เหลือดาวนะครับผม ใครสนใจสีขาวคันนี้รอท่านอยู่ครับ รถเพิ่งเข้ามาจอดหน้าร้านเลยเพื่อนๆยังไม่ได้สปายังไม่ทำอะไรเลยครับ รถเดิมๆสภาพสวยๆแบบนี้เอามาให้เพื่อนๆแบบเร็วๆครับ ไม่งั้นช้าอดแน่นอนครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ Trailblazer ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สวยๆเลย รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ จัดส่งทั่วไทยครับ เซ็นสัญญาได้ทุกจังหวัดครับ เอกสารออกไม่ยุ่งยากครับ แต่ย้ำครับ จัดไฟแนนซ์คันนี้จัดได้ สามแสน ครับ ที่เหลือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องดาวนะครับเพื่อนๆ ส่วนซื้อสดครับ พูดคุยราคากันก่อนครับ รับรองไม่ผิดหวัง คันนี้ลืมบอกไปเป็นเกียร์ออโต้ครับ แล้วก็วิ่งมาแสนกว่ากิโลครับ ไม่แท้ๆเลยนะครับ รีบด่วนครับ มาดูมาทดลองขับกันก่อนครับ ก่อนตัดสินใจครับ ที่นี่ที่เดียวครับ ดูแลและรับประกันหลังการขายให้อีกด้วยครับ ให้เพื่อนๆสบายใจกันในการขับขี่รถมือสองสภาพนางฟ้าครับ สนใจแอดไลน์มาเซลบอยก่อนนะครับ ก่อนที่นัดหมายครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ แอดไลน์ก็ได้โทรก็ได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ รวมถึงคัดสรรรถดีๆ มาให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ช่องของเราแล้ว Trailblazer